มาไลฟ์หน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้ว ก็ ค่อนข้างไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลย เขินอะอีกแล้ว อืม นี่กี่โมงแล้วห้าทุ่มครึ่ง ถึงเที่ยงคืนแล้วกันนะ ใครมีวาสนาก็ได้ดูนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้ผมกินข้าวกัดโดนลิ้นตัวเองโคตรเจ็บเลยอะ What's up baby? นี่ผมมาไลฟ์ในห้องน้องชายนะ เพราะว่ามันมีคอมพิวเตอร์ พรุ่งนี้ผมสอบ ทุกคน พรุ่งนี้ผมสอบแล้ว สอบ midterm แล้ว ผม ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เลยอะเอาจริงๆนะ เหมือนกับว่า อืม เนี่ยขนาดพรุ่งนี้มีสอบอะผมยังมาไลฟ์ TikTok เลย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าจิตใจเราคิดว่าเราทำได้อะ เราก็จะทำได้ พรุ่งนี้สอบ แบบ สอบวิศวะทุกคนแบบ เออ ก็ ของมันนี่มันอยู่ที่ใจฮะ ไม่สนับสนุนนะครับผมถ้าใครใจไม่ถึงครับ แนะนำให้อ่านหนังสือนะฮะ โอ้ยจำได้ว่าไลฟ์ครั้งสุดท้ายนี่คืออ่านสุภาษิตป่ะตอนนั้นอะนะ ใช่ไหม ไหนลองชวนเพื่อนๆมาดูไลฟ์ดิ มา Sadistic มาคุยเรื่องนี้เดี๋ยวคุยเรื่อง Jasper เดี๋ยว เป็นไงฮะหลังจากที่เพลงปล่อยไปแล้ว ก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสำหรับกระแสตอบรับที่ดีมากๆทำให้เพลงสองล้านกว่าวิวแล้วนะฮะก็ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยทั้งผมจุง ซุนต้าพี่อูแล้วก็แบบรู้สึกมีความสุขมากๆนะครับผม แล้วก็อยากจะให้แบบผลงานมันดีต่อไปเรื่อยๆนะก็จะทำให้เต็มที่ในอีก เส้นทางหนึ่งครับผม ผมจะ ตั้งใจมาก ตอนนี้ก็กำลัง working on เพลงต่อไปนะครับ เนี่ยฝากด้วยครับ อ๋อแล้วก็ขอบคุณสำหรับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ ทอมมี่ล่าสุดอ่า อี เอ็ม วี ของทั้ง จี เอฟ พี พี นะครับผมได้ได้ อี เอ็ม วี ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ถ้าไม่ได้ทุกคนนะ ก็คงไม่ได้ขนาดนี้หรอก Sadistic Hola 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 ญี่ปุ่นหนาวไหมก็หูแดงอะครับ ก็หนาวมาก อากาศหนาวก็ทำอะไรโฟร์ไม่ได้หรอก นะจ๊ะ อืม Mahal kita ล่ะ โอ้ จะได้ไปอินโดแล้วนะเดือนหน้านะโอเค อินโดนีเซีย See you next month. เดือนหน้าเราจะมีวันเกิดกันเหรอ ฮะ มีใครอยากเจอพาร์เกอร์เปล่า ผมเห็นแฟนๆชอบขอกำลังใจเยอะจังเลย เช่นสมมุติแบบ พรุ่งนี้แบบหนูมีสอบอะหรือแบบพรุ่งนี้พี่มีสอบ พี่มีสัมภาษณ์งานอะ เออ ขอกำลังใจหน่อย ถ้าเกิดแบบอยากจะขอกำลังใจว่าพรุ่งนี้มีสอบทำไง ได้ไหม อยากเจอพาร์เกอร์ก็ลองแกล้งๆมางานวันเกิดดูแล้วกันนะครับ ผมยาวเร็วมากเลย ต้องตัดผมอีกแล้วล่ะ From Indonesia. Okay, see you next month. I'll try my best. My second time in Indonesia. กินอะไรถึงหล่อกินกินผักครับ กินสลัดเยอะๆฮะ สายลีนนะ อืม เหตุผลที่มาไลฟ์ใน TikTok ก็เหมือนเดิมนะ เพราะว่าคนดูมัน ไม่เหมือน ไอ จี อ่ะ หรือใครอยากจะมันก็ชวนเพื่อนๆมาดูได้นะ วันนี้จะเปิดโอกาสให้มาดูไลฟ์กัน วันนี้เหงาแล้วผมไม่ใช่หรอกเพราะว่าจะสอบมันก็เลยรู้สึกว่า อย่ามาไลฟ์สักหน่อยอ่ะ อืม เผื่อจะได้มีกำลังใจในการสอบมาก โอ้ย คุณทีต้องซื้ออะไรนะ เมื่อกี้ อ่านไม่ทันอะ ฮะ You watch Spider-Man อะไรวะ คุณทีไปญี่ปุ่นได้ซื้ออะไร ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับคุณทีอะ คุณทีเดินหลงตัวเองอยู่ไม่เห็นเหรอ ในคลิปอะ You have school tomorrow? No, I have exam tomorrow. Not just school. Welcome back, my friend. เออวันที่สิบเจ็ดมีมีอีเวนต์คู่อะครับ นานๆทีอะมาหากันหน่อยนะจ๊ะ ดีใจครับ ได้มีงานคู่กันสักที ได้มีงานอีเวนต์เปิดอีเวนต์คู่อะ อยากเจอแฟนๆทุกคนไม่ไหวแล้ว เร็วๆขอแบบ เนี่ย สอบพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวก็สอบอีกทีวันจันทร์อะ มาหาหน่อยได้ไหม ฮะ มาหาหน่อยได้ไหมจ๊ะ Ti amo. ทันไลฟ์แล้ววันนี้ดีใจด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวก็ไปแล้วฮะ อืม อืม อะไรเนี่ย อ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้ว Don't forget to drink a lot of water นะ You too นะ Good morning ครับ Can you speak Chinese? Why นี่ You say greeting. อืม พี่แมสเกินหนูจะไปหาอะไรครับ อะไรเอาอะไรมาแมสก่อน มาได้อะ แมสไม่แมสก็มาได้ โถเอ้ย You have earrings? Yes. Earrings. Versace earrings. Sigma boy. Spoiler for me and T. ให้สปอยอะไร อืม อ่านเมนต์ไม่ทันจริงอ่ะ อืม อืม อะไรนะไปแล้วเนี่ย คอมเมนต์มาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ย โอ้ love you อ่ะนะจ๊ะ คอมเมนต์เยอะ อ่านอ่านไม่ทันนะเป็นว่า love you จุ๊บจุ๊บขอบคุณสำหรับเป็ดนะฮะ Can you speak Filipino? How? How? เป็นคนไทยนะ I was crying before I was crying because of my study and then I opened my TikTok and I saw you live. Thank you, Vipon. Oh, oh, you don't cry now, okay? Don't cry. Because I will cry instead of you, okay? I have exam tomorrow, but I know nothing. Okay ไหม <laughs> เราเกิดวันเดียวกันเหรอ อันนี้คือจะบอกว่าอะไร พรหมลิขิตเหรอฮะ Me and T spoiler please. Nothing. I'm just so rich. Too rich. Xin chào, xin chào. You speak Japanese Siam. Oh, sorry guys. Too many comments. อ่านไม่ทันเลยอะมันวิเดียวแล้วมันก็เด้งเลยทำไงเดียเมื่อกี้กดชวนในจุงไปแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ยอมเข้ามา โทษกันไม่ได้แล้วนะจ๊ะกี่โมงแล้วเนี่ย อืมห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดแล้ว อืม แขนไม่เจ็บเหรอครับ อ่านหนังสือแล้วเดี๋ยวา